ช่วงเพื่อนร่วมชิมแม่ช้อยนางรำพาผมแวะผ่านเมืองเมืองหนึ่งที่คนหลายคนเนี่ยผ่านเลยไปนั่นก็คือจังหวัดลำพูนติดตามชมกันนะครับว่าลำพูนเมืองเล็กๆเนี่ยมีร้านอาหารที่ถ้าผ่านแล้วคราวหน้าคุณต้องแวะครับ แม่ช้อยพาผมมาแวะที่จังหวัดลำพูน
ครับ
จังหวัดเล็กๆเนี่ย
ครับ
จุดประสงค์อะไรครับเนี่ย
ก็คืออย่างนี้คุณประกรณ์ คนเนี่ยเวลามาเชียงใหม่เนี่ยบางทีก็ลืมเรื่อง เชียงใหม่มีเมืองแฝดเมืองคู่คือลำพูน
ครับ
แล้วก็คนลำพูนเองเนี่ยเวลาจะกินอะไรจะเลี้ยงจะสรรเนี่ยก็ไปเชียงใหม่
อืม
คนมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ไม่เคยมาลำพูน
ผ่านอย่างเดียว
ผ่านเป็นเมืองผ่าน
ครับ
แต่มันก็เป็นแปลกว่าเป็นเมืองนี้เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ลึกๆหลายอย่างเราไม่ต้องไปพูดถึงว่าพระนางจามเทวีนะ
ครับเป็นเมืองเก่าแก่มาก่อน
อ่าวันนี้เรามาในเรื่องของอาหารเนี่ยมันมีร้านอยู่ร้านหนึ่ง
ฮะ
ชื่อว่าร้านพวงทองที่เรายืนอยู่หน้าร้าน
ครับ
ร้านเนี่ย <coughs> ถ้าเอ่ยชื่อพวงทองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีรู้จักแต่บอกว่า
อืม
ร้านแพะเสวย
ทำไมมีสองชื่อเลยฮะทั้งพวงทองและแพะเสวย
แพะ และแพะเสวย นี่ มันก็เลยเป็นเรื่องสิ่งสงสัยว่าทำไมแพะเสวยจึงมา
ครับ
อยู่ที่เมืองลำพูน
อืม
ประการแรกคือหนึ่งแพะไม่ใช่เป็นอาหารคนเมือง
ครับ
สอง ทำไมถึงเกิดแพะเสวยขึ้นที่จังหวัดลำพูนจังหวัดเล็กๆคือถ้าจะเกิดแพะเสวยทำไมไม่เกิดที่เชียงใหม่
ครับ ใช่
หรือเชียงราย
ซึ่งมันเมืองใหญ่กว่าเยอะเลย
เมืองใหญ่กว่าเยอะ และนี่แหละก็คือเสน่ห์ของเมืองนี้กับร้านอาหารชื่อพวงทอง
ครับ
หรือว่าเขาเรียกว่าแพะเสวย
แพะเสวย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าอะไรคือแพะเสวย
ครับ
นะครับเชิญ คุณประกรณ์ครับนี่คืออุ้ยพิกุลเนี่ยครับที่เรา
ครับ แม่อุ้ยสวัสดีครับ
มา
อ่าสวัสดีเจ้า
ก็เป็นหนึ่งเดียวของลำพูน
แม่ช้อยเปิ้น
อู้กับเมืองกา
อู้กับเมืองกะ
เอิ้งกับเมือง
อู้จ้างกา
อ่าเอออู้เจ้า
อู้บ่จ้างกา
อ่าอ่าอ่า
บ่ใจคนเมืองกา
อ่าคนเมืองเจ้า
คนเมือง
โอ
แต่แต่คนสติบ่ใช่คนเมือง
้
อ่า
อู้เจ้า
อู้อู้จ้างกาจะอู้ทองแดงกา
โอ้เจ้า เจ้าเจ้า
<laughs> ครับ
คุณประกรณ์สงสัยเลยถาม
แม่อุ้ยครับร้านนี้เนี่ยแม่ช้อยบอกผมว่าในลำพูนเนี่ยหลายๆ ครั้งที่คนลำพูนเองไปกินอะไรก็เข้าเชียงใหม่แต่เมื่อไหร่นึกถึงแพะตุ๋นเนี่ย
เจ้า
จะต้องหยุดที่นี่ เชียงใหม่มีอะไรฉุดยังไงก็ไม่ไปทีนี้ร้านนี่ผมเดินมาถึงปุ๊บเนี่ยเห็นร้านชื่อว่าพวงทอง
เจ้า
แต่คนที่จะรู้จักกันว่า ร้านแพะเสวย
อ่าแพะเสวย
ก็ตรงนี้มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมคนมาเข้าใจว่าบอกว่าแพะเสวยก็รู้จากที่นี่
เจ้า
ทำไมอะฮะ
เพราะว่าสมัยเตี้ย
ครับ
อ่าเคยไปถวายอ่าในหลวงตามที่ท่านเสด็จมาต่างๆเนาะอ่าโครงการหลวงดอยคำเพิ่นก็มีโครงการให้เอาแพะไปถวาย
ครับ
พระเจ้าอยู่หัว
ฮะ
แล้วหมู่เฮาก็ไป ไปกันหลายๆที่นะ อ่านี่ถือว่าเป็นแพะเสวยและรุ่นรุ่นของแฟนอ่าเฮียฉลองคนก็ไปถวายแล้วก็ถ่ายรูปมาเหมือนที่เห็น
เจ้า ครับ อืม
เออโอเคโอเค
บัวชัว ที่ข้างร้าน
อ๋อถวายถวาย
อ่า ถวายคือคือ
สองรุ่นตั้งแต่
ครับ
คือคือสองรุ่นคล้ายๆว่าเวลาเสด็จอ่างขางเสด็จโครงการไหนเนี่ยเปิ้นก็
พ่อลูก
อืม
จะ คือร้านอาหารที่ว่า ขึ้นชื่อในลำพูนเชียงใหม่อะเนาะ
ดีที่สุดของเมืองอะนะฮะ
อ่าดีที่สุดของเมืองเจ้าแล้วเกิดไปถวายพักนี้
ครับ
อ่าท่านเสด็จมาได้แล้วก็ โครงการหลวงดอยคำเปิ้นก็ยังมีมีสั่งไปเลี้ยง
ฮะอืม
สถานที่ต่างๆ
อืม
คนก็เลย
โดยโดยโดยที่แพ็คแพ็คแช่แข็งไปเก็บรักษาไว้
ครับ
อืม
เจ้า
อืมคนก็เลยติดปากเรียกกันว่า
แพะเสวย
แพะเสวยนะร้านนี้ร้านเดียว
เจ้า
หลังๆมานี่มีแพะอีกหลายร้านเลยใช่ไหมเปิดตามกันเข้ามา
หลายร้านจะตามเยอะแยะแล้วแต่ว่าจะเป็นคนเมือง
ครับ
คนจีน แต้จิ๋วไหหลำก็แล้วแต่เนาะ
อ่า
ฮะ
แต่แต่เฮานี่เป็นสูตรแต้จิ๋วอะเจ้าสูตร
ครับ
อืม
แม่อุ้ยนะผมก็ยังงงเลยนะพอแม่ช้อยบอกว่ามากินแพะกันเนี่ยผมนี่นะ
แต้จิ๋ว
อู้กับเมือง จะจะยังไงอ่ะจะปลาล่ำปลาเหลือ
เออไปแล้วไป แล้วไปเลย
คืออยากกินอาหารเมืองทีนี้พอแพะเนี่ยดูยังไงก็มันก็ไม่เข้ากับอาหารเมืองนะ
ไม่ใช่
เจ้าเพราะว่าที่นี่มันบ้านเฮานี่จะมีร้านกับข้าวจีนอ่ะพูดถึงว่าในเมืองลำพูนเดี๋ยวนี้หากับข้าวจีนกินยากนะเจ้า
ครับ ครับ อืม
ส่วนมากจะเป็นเมืองผสม
ฮะ
จีนเยอะแยะ
คนจีนเยอะไหมเมืองลำพูนเนี่ย
ก็มีเยอะแต่ว่าบรรพบุรุษเนี่ย
ฮะ ครับ
ที่ บ้านเก่ากันหมด
ปิกบ้านกันละ
เหลือก็ลูกหลานนะเหลนและไข่ก็จะบ่เอาที่นี่คือเฮามีแพะเป็นหลักก็เลยยึดถืออาหารจีนเป็นหลักเนาะ
อืม ครับ
อ่านอกนั้นก็กับข้าวเมืองทำได้แต่ทีนี้ว่ามันสเปะสปะไปเฮาก็เลยรักษาเอกลักษณ์เอกลักษณ์
อืม
เนาะเอกลักษณ์
ของ
ตระกูลเคยทำ
ของ
ตอนนี้แพะไปเอามาจากไหน
อืม
อ๋ออิสลามเจ้าแขกอิสลามที่อยู่เจียงดาวอ่ะเจ้า
อ๋อ อ๋อเรียกมาจากเชียงดาว
อ๋อตาม
อาเชียงดาวเจ้าคนเลี้ยงเขาเลี้ยงที่ฟาร์มเชียงดาว
เลย
อ๋ออย่างนั้นถ้าจะซื้อแพะเพราะว่าร้านเนี้ยถ้าใครมาก็ต้องตั้งตั้งใจมากินแพะนะฮะดังนั้นทุกวันต้องมีแน่ๆดังนั้นไปเดินตามกาดตามตลาดนี่ไม่มี
ตั้งใจมากินแพะเป็นหลัก เจ้าเป็นหลัก อ๋อบอกให้มี
ไม่มี
อ๋อต้องสั่งกับเจ้า
เจ้า เจ้า
เชียงดาว
ประจำอืม
เจ้าเจ้าเจ้าประจำเพราะว่าอ่าเขาทำมันมันต้องเจ้าประจำเนาะ
ครับ ฮะ
อ่าที่อื่นทั่วไปเขาก็บ่ฮู้ได้ว่ามีที่ไหน
ครับแม่ช้อยฮะอาหารที่แม่อุ้ยพิกุลเนี่ยบอกว่าเป็นอาหารแต้จิ๋วแต่ผมว่าแต้จิ๋วเราก็ไม่ค่อยเจอแพะเท่าไหร่นะ
อือฮึ ไม่ไม่ แต้จิ๋วไม่ดังเรื่องตุ๋นแพะ
ครับ อืม
ไหหลำดังตรงนั้น
ให้หลังจาก
ตอนนี้อยากจะเสริมนิดนึง
ครับ
คือว่าอาหารแต้จิ๋วเนี่ย ของร้านพวงทองเนี่ยมันเป็นสูตรของเขาเอง อย่างหนึ่ง
ไหขึ้น
แหกขึ้นเนี่ยคุณลองกินจะไม่เหมือนที่อื่น
แหกขึ้น ฮะ
ไหขึ้นเจ้าไหขึ้นทำเองทำสดสด
นะ แล้วก็
อ๋อเหรอฮะ
สดเลยอันนี้แปลกอันนี้จางมาแล้ว
อืมอืม ใช้กุ้งสด
ครับ
กุ้ง
นะแล้วบางอย่างของคนแต้จิ๋วอาหารแต้จิ๋วจะขาดปลาไม่ได้เขาก็มีขึ้นชื่อมาก
ผัดปลา
เอาปลาผัดใบกระเทียม
เอ่อไอกระเทียมขึ้นช่าย
อ่าขึ้นชื่อ
อืม
เจ้า
ขึ้นชื่อ
เจ้า
อันนหมู
อ่าหมูกรอบของเราหมูกรอบ
หมูกรอบทำเองหมูกรอบอืม
ให้ทำเองเจ้าคล้ายๆกากหมู
อ่าอันนี้แปลกนะ
ถ้าถ้ามัน
เรียกว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ย
วัตถุดิบทุกอย่างเจ้า
เราทำเราปรุงเองทุกอย่างนะฮะ
ปรุงเองกับมือเจ้าซื้อปรุงเองกับมือทุกอย่าง
อย่างนี้ตามแนวความคิดของแม่อุ้ยก็คือเอาเท่าที่พอเพียง
อืม
นะฮะเท่าที่ทำได้ทำให้มันดีที่สุด
เจ้า
อืม
นะฮะ
ใช่ใช่ทำได้แล้วทำให้มันดีที่สุด
อันนี้
ครับ
อ่าเหมือนว่า
เดี๋ยวเราก็จะถามว่าเนี่ยรุ่นสามจะมีรุ่นต่อไหม
ครับ
เราอยากจะเชิญเอ้ยลูกของแม่อุ้ยอยู่ไหม
อยู่เจ้า
อยู่ไหมอ่ะไหนไหนลองอยู่ไหนมาเห็นหน้าตา
อ่าอ่า
อ้าว
อ่า
เผื่อเวลาผมมาที
เชิญเลยครับเชิญเลยมา
ไม่เจอแม่อุ้ยแม่อุ้ยไปวัดทุกที
อ่าไปทำบุญเจ้า
ทำตลอดเวลา
มา
<laughs> ไปต่อ
จะแต่ลูกชาย
มาเลยมาเลย
ไปต่อบุญอ่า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 ลูกชาย
เอาเชิญเชิญหนูหนูมาสวัสดีก็ลูก
อันนี้ลูกชายหรือดาราครับเนี่ยแม่เว้ยฮะ
อ่าลูกชายเจ้าอ่าอ่านี่ลูกชายเจ้า
วันนั้นมาอ่าเขาก็ทำให้
อ่า
จะ
แต่บอกว่าสู้แม่อุ้ยไม่ได้ <laughs> จะโกรธ
เนี่ยต้องถามทายาทเนี่ยต้องถามทายาทนี่ว่า
อืม การการ
จะทำต่อไหมผมว่าเพราะนี่มันเป็นเรื่องในครอบครัว
ครับ
ก็คือ
แล้วร้านอื่นก็ทำอย่างเราไม่ได้
ฮะ จะจับจับตะหลิวต่อเลยไปจับไม้นะ
ผมต้องจับตะหลิวนะครับ
โอเค
ทำงานที่บ้าน
ลูกกำเมืองเหรอ
อืม แล้วก็แนวทางเราเป็นไงคิดว่าแพะตุ๋นแพะเสวยเราเนี่ย ปรับปรุงให้มันทันสมัยขึ้นไหมหรือว่ายังไง
มันต้องมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมใช่
ต้องให้อร่อยกว่านี้
อืมให้มันเหมาะกับสภาพเหตุการณ์ปัจจุบัน
ครับ
ก็เนี่ยรุ่นสาม
ครับ
มีรุ่นสี่
โอ้มีรุ่นสี่อีก
อ้าวรุ่นสี่ไหนเอามารุ่นสี่
อ่ารุ่นสี่มา อบอุ่นนะฮะครอบครัวอบอุ่น
เอามา
อ่ะน้องน้องพิมมาที่ไหนลูก
มารุ่นสี่มา
อ๋อรุ่นสี่นี่ลูกใช่ไหม
อ่ะรุ่นรุ่นอ่ะรุ่นสี่มันเป็นอันนี้จะมด
รุ่นสี่มากินข้างลุง
อ่า
อ่ะอ่ะน้องพิมมีไหนลูก
มาข้างๆลุงอ่าทางนู้นก็ได้ลูก
อ่ะอ่ะอ่ะ
จะถามว่า ลูกจะทำต่อยะต่อบอยะต่อ
อู้กับเมืองเนอะ
น่า
ต่อ
ทำต่อ
ตอบ
เจ้า
ทำเป็นก่อ
ต้องอู้กับ
ตอนนี้บอกเป็นนะ
อู้กับอ๋อเรื่องอู้กับมือกะ
ต่อไปก็เป็น
ตอนนี้ยังเป็นเจ้า
ยังบ่เจอเก่า
อืม
อ่า
แล้วคนคนโตตัว
อ่าอ่าเจิญมุกเลยเจิญ
ทำเป็นเปล่า ยะ
นิดหน่อยเจ้า
อื
โอ้
เจิญเจิญผู้คน
ม ท่านผู้ชมครับรับรองว่าหาไม่ยากแน่นอนเพราะว่าลำพูนเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนัก <laughs> นะครับแล้วก็ร้านอาหารที่ดีๆและคนรู้จักกันทั้งเมืองเนี่ยก็คือร้านพวงทองนี่นะครับมีโอกาสแวะมาใช้ชีวิตช้าๆนะครับบางครั้งเมืองเล็กๆเนี่ยมันมีเสน่ห์แล้วก็น่ารักกว่าเมืองใหญ่ครับ ขอบคุณฮะขอบคุณนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอ้ยินดีจ้าอ่ะ
เจ้า อ่ะเชิญเจ้าเชิญเชิญเจ้า
มันดีอ่ะ
ผลิตภัณฑ์โรซ่าได้ออกผลิตภัณฑ์ความอร่อยอย่างต่อเนื่องเรียกว่าอร่อยได้ทุกที่ทุกเวลาต้องขอขอบคุณทางร้านพวงทองนะครับหรือว่าแพะตุ๋นเสวยร้านชื่อดังแห่งเมืองลำพูนถ้ามีโอกาสนะครับแวะมาที่นี่นะครับรับรองท่านไม่ผิดหวังครับขอบคุณครับ
ครับ
การเดินทางหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราไปมุ่งถึงจุดหมายปลายทางทำให้เราหลงลืมแล้วก็เราพลาด ความสวยงามนะครับหรือว่าสิ่งที่น่าสนใจระหว่างการเดินทาง ผมถือว่าบางเรื่องระหว่างการเดินทางเนี่ย มันมีความทรงจำที่ดีกว่าจุดหมายปลายทางครับท่านผู้ชมครับแม่ช้อยนางรำได้พาแวะที่ลำพูน แพะตุ๋นเสวย ต้องถือว่าเป็นร้านเล็กๆนะครับที่คนลำพูนเองเนี่ยนิยมกันมากนะครับเรานักท่องเที่ยวเนี่ยผ่านแล้วควรจะแวะไปชิมครับ อร่อยการันตีโดยแม่ช้อยนางรำอยู่แล้วครับ